สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตสต็อกกันหน่อยนะครับวันนี้วันที่ 13 นะกันยาปี 67 นะครับเพื่อนๆครับ มีรถเข้ามาค่อนข้างที่จะแปลกหลายหน้าหลายตานะก็ เหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับท่านใดก็ ไปดูกันนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่ารถมีหลาย segment มากนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งนะ แล้วก็มีนิสสันมาร์ชเข้ามาอยู่1คันนะเพื่อนนะสีขาวด้วยเดี๋ยวก็จะมีในส่วนของรถ 4 wheel drive เกียร์ออโต้1คันนะไอตัว204ม้านะสีดำ ยกสูงนะตัว ท็อปเลย204ม้านะครับก็กำลัง เดี๋ยวผมพาเพื่อนเดินไปดูนะครับมันมีอยู่1คันที่เข้ามานะ ก็ราคา 829,000 ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนนะก็อยู่ประมาณนั้น นะครับเนื่องจากเป็นตัวปี 21 นะเพื่อนนะก็ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆเดิน ชมในส่วนของแต่โซนนี้จะเป็นโซนที่รถเช่าอยู่นะเพื่อนนะโซนนี้ รถให้เช่าอยู่อย่าง cargo box เงี้ยเดี๋ยวปลายเดือนนะครับใครอยากได้สเปคนี้ จะเข้ามาอยู่ประมาณ 4-5 คันนะ นี่เอาพงเอาผาดเรามีให้ เพื่อนๆนะครับได้ชมแล้วก็อนาคตได้ซื้อแน่นอน แล้วก็อย่าง เนี้ย คันนี้ยังไม่ได้ขายนะแต่ว่าสเปคนี้เดี๋ยวจะเข้ามาอยู่ นะครับตัวส่วนของ Revo นะครับ Single Cab หน้านี้หน้าปี 19 20 19 แหละค่านี้นะ ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาให้เพื่อนๆได้เลือกแน่นอนนะครับในส่วนของ กล่องรถที่เป็นสภาพแบบนี้ก็คือ เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับเดี๋ยวปลายเดือนนั้นเพื่อนนะคอยดูแล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมทำ วิดีโอไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกกันแล้วกันนะครับในส่วนของCRV ตัวใหม่ก็รอนะครับเพื่อนได้ซื้อแน่ๆนะครับใครหาอยู่ พวก Ford นะครับ Everest ตัวใหม่หน้าใหม่นี่ก็ยังติดเช่าอยู่นะ ยังติดเช่าอยู่ส่วน Cross ก็มีขายจำหน่ายอยู่นะครับก็ไป ย้อนดูในส่วนของวิดีโอชุดหลังๆได้นะเพื่อนนะผมทำไว้ 2-3 คันอยู่นะ เนี่ย โหเยอะมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถที่นี่เป็นรถสดใหม่หมายถึงว่าการเช่านะครับส่วนมากจะเป็นองค์กรและเป็นบริษัท มันไม่ได้ถูกใช้อย่างสมบุกสมบันเหมือนกับ องค์กรใหญ่ๆเขานะก็ มาเลือกกันได้นะเพื่อนนะอย่างที่ผมแจ้งไปครับคือรถที่นี่ค่อนข้างที่จะสภาพ สวยมากนะครับแล้วก็เป็นรถที่ ไม่ได้เช่าระยะยาวมากนักนะครับหมายถึงว่าเนี่ยหน้าใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่าง Fortuner คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานยังไม่มีรายละเอียดนั้นเพื่อนนะแต่ว่าเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ คล้ายๆกับ Legender เลยแต่น่าจะไม่ใช่นะ เนี่ยในส่วนของรถตู้ตอนนี้นะครับรถตู้ตอนนี้ที่เป็นสเปคเกียร์ธรรมดา หน้ายาวนะ 2.8 นะเนี่ย เกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็น4แถวนั้นเพื่อนนะมีว่างอยู่2คันนะ มีว่างอยู่2คันเพื่อนๆคนไหน อยากได้หน้ายาวก็แจ้งได้เลยนี่คันนี้ครับเข้าเมื่อวาน ราคาแจ้งมาแล้วนะ 239,000 คันนี้ นิสสันมาร์ชสีขาวมุก มีไฟ Daytime Running Light แสดงว่าคันนี้น่าจะเป็นตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปนะจำสเปค นานแล้วแต่ก่อนก็ขายเขานี่แหละแล้วก็ในส่วนของตอนเดียว Isuzu ปี 19 นะครับมี1คันว่าง แต่วันนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าจะถูกไปที่ลานประมูลละอันนี้ราคาอยู่ 250,000 นะใครอยากได้ตอนเดียวแบบนี้นะครับก็ราคาอยู่ 250,000 มีหลังคาพร้อม นะครับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนรถVIP พวก Camry 2.0G อย่างเงี้ย ก็มีขายนะ700,000 กว่า 800,000 กว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ แจ้งความประสงค์มาอ่ะเจอแล้วไอ้รูปหล่อ นี่คือเจ้าตัวหน้าเป็นหน้า Rocco แล้วนะ เจ้าตัว Hilux Revo Double Cab 2.8 นะ 4x4 สีดำปี 21 เพื่อนๆเนี่ย ใครเพิ่งมาดูคลิปผมหรือว่าเพิ่งติดตามหรือว่าเพิ่งเห็นเนี่ย ในส่วนของคันนี้มีคันเดียวเลย 829,000 829,000เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ เนี่ยสวยมากนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่อาจจะแข็งแต่แข็งในส่วนของสภาพรถเพื่อนๆหลายคนอาจจะบ่นว่าราคามันสูงไปไหมบางท่านก็ไม่เข้าใจเนื้อหาของคำว่ารถเช่ารถเช่ามันคือรองจากป้ายแดงเลยเพื่อนไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการ รถมันประสบอุบัติเหตุมาไหมจมน้ำไฟไหม้อะไรที่ชอบถามกันเนี่ย รถพวกนี้จะไม่มีนะครับถ้ามีเราไม่เอามาที่นี่นะครับก็คือเอาไปลานประมูลเลยนะครับ ก็สบายใจได้นะมีหนึ่งคันนะครับ มีหนึ่งคัน เนี่ย หน้ายาว4แถว ใครอยากได้เนี่ย ทะเบียนนี้นะ ว่างอยู่นะครับเป็นสเปคโรงงานเลยนะครับเป็นสเปคโรงงานเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย4แถว เลขมันจะกลับกันไหมเนี่ย6กับ9นะ ใครอยากได้คันไหนแจ้งมาได้เลยนะครับ มีคันหนึ่งปี19มีคันหนึ่งปี21ปี19นี่ราคาแค่ล้านกับ50,000นะ แต่ถ้าเป็นปี21แล้วก็จะเป็น1199เลย อ่ะ อีก3คัน เมื่อวานผมทำคลิปเฉพาะรุ่นนี้ไปแล้วราคาโคตรดีเลย แล้วเป็นปี20นะเนี่ย Rocco ไม่ใช่ Rocco เป็นหน้าใหม่นะครับเป็นหน้าใหม่ปี20ราคา 345,000 บาทพร้อมกับหลังคา นะครับ พร้อมกับหลังคาทรงทึบทรงเสมอเก๋งและที่สำคัญคือมีตะแกรงเหล็กแป๊บนะ บรรทุกได้เป็น100 โลเลยข้างบนแข็งแรง นะครับ เอาไปต่อยอดได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ทำคลิปไว้แล้วนะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยเนี่ย มีของโตโยต้าอีก2คันนี่มีทะเบียนนี้นะครับ ก่อนที่มันจะถูกไปลานประมูลนะ ที่นี่หมุนเร็วนะครับ หมุนรถเร็วมากเนี่ย คันไหนก็ได้นะครับ นี่แล้วคันสุดท้ายคันเมื่อวานเนี่ยก็คือคันนี้ Isuzu D-Max ปี 22 ครับ หน้าใหม่ อันนี้549,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ผมแจ้งไปเมื่อวานนะครับ เนี่ยโคตรสวยเลย แล้วเลขไมล์แค่ 70,000 กว่ากิโลมั้งคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็น Smart Cab cab เปิดได้นะเพื่อนนะ ก็เข้าไปดูในส่วนของ คลิปของเมื่อวานนะ อ่ะ ส่วน ไฮไลท์อีกหนึ่งคัน อยากพาดูคันนี้ เนี่ย คันนี้ Isuzu D-Max ดีเซล 3.0 เพื่อนๆ เอาไปใช้ คันนี้รุ่นนี้ปี 19 ถ้าจะไม่ผิดนะ 19 Highlander นะครับ เลขไมล์50,000 กว่าเอง แล้วราคา 569,000 ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วหมดเลย มีคันเดียวคันนี้ใครอยากได้ ทักผมมา ผมมีคลิปทำไว้อยู่นะ ชุดนี้ไปดูได้ และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มเลยนะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเกือบจะ 13 คันนะ ถ้าจะไม่ผิดเลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลเมตร ก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Double Cab นะครับ 4 ประตู มีทั้งสีขาว และสีดำแบบนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 21 ราคาพิเศษ 699,000 บาทจาก 700,000 กว่าๆเลยอ่ะ 700,000 กลางๆไปปลายนู่นน่ะ เอาไปใช้ครับ มีหลายท่าน นำไปใช้แล้ว ซื้อไปใช้หลายท่านแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ได้รถสเปคดีอ่ะ ส่วน Smart Cab Z Edition คันนี้มีคันเดียวเลยเป็นเกียร์ออโต้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ทะเบียนนี้ เป็นสีบรอนซ์เงินและที่สำคัญคือเขาใส่ล้อผ่ามาครับเพื่อนล้อหลังอะ ล้อผ่าเสริมแหนบมาแล้ว นี่ แหนบแต่เสริมแค่ แผ่นเดียว ก็บรรทุกประมาณตันครึ่งนะ เนี่ย เครื่องยนต์นะครับ ภายในดีหมดเลย ไปดูในคลิปได้ผมทำคลิปไว้อยู่นะคันนี้ ส่วนกลุ่ม รถไฮบริดก็คือ 1.8 เนี่ย มีขายอยู่นะเพื่อนนะเลขไมล์ไม่ถึงแสนอยู่หลายคันมีอยู่ประมาณ 3-4 คันนะ ถ้าเป็นไฮบริด ในส่วนของรถเก๋งนะ เนี่ย และที่สำคัญคือกลุ่มนี้ Vios Vios ราคาดีมาก 300,000 300,000 กว่า ไปดูในคลิปได้ ผมทำคลิปไว้แล้ว มีอยู่ 4 คันโคตรสวยเลยไปเลือกเอา นะครับ ไปเลือกเอา แล้วก็ในกลุ่มของ นี่ Smart Cab ที่ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งก็คือเป็นกระบะ ธรรมดาตามสเปคห้างอันนี้มีอยู่นะครับ ราคา 320,000ก็มีนะ ก็ request มาแล้วกันครับผมดูให้ เนี่ยกลุ่มเนี้ย Vios นะครับ สวยๆเลย แล้วก็เนี่ยครับสีขาวที่เป็น4ประตูออโต้ ทำราคา 699 อยู่ก็คือนี่แหละ หน้า 21เนี่ยฮะ ปีใหม่เลยนะครับ ส่วน Commuter คันนี้เรียบร้อย รอผลไฟแนนซ์อยู่คันนี้นะครับ จองมาแล้ว แล้วก็ส่วนคันนี้เป็น Smart Cab นี่บีแครี่บอยเนี่ยคันนี้ก็จองมาแล้วรอลูกค้าขึ้นมาเซ็นสัญญานะครับ จากนครศรีธรรมราช สวยมากนะครับ ก็รอเจ้าตัวอยู่เมื่อไหร่จะมาแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะครับ ส่วนนิสสันคลิก 499 คันนี้นะ 499 ตัวท็อปเลย ตัว VL โคตรถูก เนี่ย เพื่อนๆเอาไปใช้เลย Smart Cab เกียร์ธรรมดา ปี 21 500,000 กว่า ทักมาได้ครับ ถ้าอยากได้นะครับ สวยๆ ผมเคยรีวิวไว้อยู่คันนี้ นะครับ ส่วน Cargo Box นี่ Cargo Box นะครับ เดี๋ยวปลายเดือนจะเข้ามาประมาณ 5 คัน เดี๋ยวผมจัดรีวิวให้แล้วกันนะครับ ใครอยากได้เป็นตู้แห้งหรือตู้เย็น เนี่ย อย่างคันนี้ หลุดจองมาเพื่อนๆก็คือเป็นตู้เย็น 359,000เนี่ยผมเคยรีวิวไว้แล้วนะ ก่อนที่มันจะไปลานประมูลเพื่อนๆ อันนี้สมบูรณ์มาก อันนี้ผมเคยรีวิวหลายรอบแล้วคันนี้ นะครับ ก็เอาไปใช้กัน เนี่ย4ประตูออโต้ยกสูง Prerunner เป็น high Prerunner นะ เป็นตัวท็อปของ Prerunner เลย ขับดีมากนะครับ คือเหยียบรถติดเท้ามากนะครับ ผมขับไป ลานไปออกบูธโอ้โห ขับดีมากบอกเลย แล้วราคา 699 เองเพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยกลุ่ม Isuzu D-Max ก่อนที่มันจะถูกลานประมูลเพื่อนมีอยู่ 3 คันนะ ที่เป็น Smart Cab ทรง Carryboy 3 คัน ราคา 399 เพื่อนเอาไปใช้เลย 399 มันมีคันหนึ่งที่เป็น ทรงนี้แหละ แต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ7เฮ้ย90,000 กว่ากิโลมีอยู่คันหนึ่งใครสนใจแจ้งมาแล้วกันนะครับ ส่วน คันนี้ มาใหม่เพื่อนๆมาใหม่ แล้วที่สำคัญคือเลขไมล์อยู่แค่30,000 กว่ากิโล รอราคานะคันนี้ใครอยากได้รอราคา ปี 22เนี่ยหน้าปี 22 เลขไมล์30,000 กว่ากิโลนี่ดูไว้เลย กทนี่ครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนนี้นำเสนอคณะกรรมการออกราคาแล้วนะครับน่าจะวันสองวันนี้ ออกแน่นอนเนี่ยเป็นแคลิบอยนะครับทรงสูง ที่สำคัญคือได้ปี 22 และเลขไมล์30,000 กิโลโอ้โหเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อ่ะ คันนี้ยังอยู่นะ คันนี้ยังอยู่นี่คือ ปี 21 ตอนเดียว มันคือตอนเดียว299ราคาโคตรดีเลขไมล์อยู่ประมาณ150,000ไม่เยอะ เลขไมล์ไม่เยอะครับ เอาไปใช้ต่อได้เลย299ซื้อสดผ่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนี่ยคันนี้ เอาไปใช้เลยส่วนคันนี้350,000 350,000นะครับอันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะมาแบบนี้เลยเป็น Z Edition นะครับ Z Edition ปี 19 ตัวเนี้ย 350,000ไปใช้เลยนี่ กลุ่ม4ประตูออโต้นะครับที่ผมแจ้งไปก็คือเป็น699เนี่ยมีจอดเรียงเลย เนี่ยไล่คันไปเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกเลยเอาไปใช้เลยนะครับ ออกห้างก็เฉียดล้านแล้วเพื่อน เนี่ยสีขาวมีแคลรี่บอยก่อนที่มันจะถูกไปลานประมูลนะเพราะที่นี่จะผ่านรถเร็วมากอ่ะผมพาเพื่อนๆไปดูอีกโซนหนึ่งนะที่ ตอนนี้นะครับ จัดเตรียมไว้ นะครับทั้งส่งมอบ รอส่งมอบแล้วก็เอาไปล้างนะ ซีวิกมีนะเลขไมล์ไม่ถึงแสนถามได้เลย500,000ต้นๆเอง549,000ประมาณนั้นนะครับสวยๆแต่พวกนี้อันนี้รอเช่านะครับยังไม่ได้เข้ามา ให้เราได้ซื้อนะเนี่ยรถเยอะมากนะครับ เต็มโกดังคือรถเขาจะหมุนตลอดนะครับเดือนหนึ่ง300กว่าคัน นี่พามาดูอีกโซนนึง บรรยากาศเช้าๆครับวันนี้ ผมมาออกจากบ้านตั้งแต่6 โมง นะครับมาถึงที่นี่ก็ประมาณ7 โมง กว่าๆเพื่อนๆ นี่เป็นลานฟอร์ดเป็นบริษัทเดียวกันนะเพื่อนนะเนี่ยกลุ่มนี้ซื้อได้หมดเลยนะครับ Honda Civic นะครับ500,000ต้นนะครับเพื่อนแล้วก็ CRV เมื่อวานผมทำวิคลิปไปแล้วคันนี้เป็น4เป็นขับ4นะครับปี18 700,000กว่าบาทเองเพื่อนๆเนี่ย ไปเอาไปใช้เลย แล้วก็ยาริสนะครับยาริสก็มีนะอันนี้ผมทำคลิปไว้แล้วคันนี้ก็ไปดูได้5ประตู วีออสหน้าใหม่เนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วก็สามารถย้อนหลังไปดูได้เพื่อนๆนะราคาไม่แรงครับสภาพสวยมาก4ประตูยกสูงออโต้เนี่ยสีขาวมีแคลรี่บอยแล้วก็มีตัวตะแกรงด้านบน699เหมือนกันเพื่อนๆราคาเหมาๆเอาไปเลยนี่คันนี้สีขาว เผื่อใครสนใจนะครับเพื่อนนะก็ ชุดนี้ผมทำรีวิวไปแล้ว4ประตูออโต้สีดำนะครับ ย้อนหลังไปดูได้ นะครับ และที่สำคัญอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำเลยคือคันนี้เพื่อน เนี่ย เลขไมล์40,000กิโลเองนะคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นหน่วยงานนี่แหละของราชการนะครับก็เอาไปใช้เนี่ยคันนี้ ราคาเดียวเลย699เอาไปใช้เนี่ย ไปดูคลิปย้อนหลังได้เพื่อนคันนี้อยากให้เอาไปใช้เพราะว่าสวยจริง อันนี้ผมขอส่วนกลางไว้อย่าเพิ่งเอาไปลานนะครับ ทะเบียนเนี้ยอย่าเพิ่งเอาไปลานประมูลเพราะว่าไปลานประมูลแป๊บเดียวไปแน่นอนครับเพราะรถสวยมาก คันนี้แล้วก็ ชุดนี้ สีดำ นะครับแล้วก็ Isuzu D-Max อีกหนึ่งคันที่เป็น Highlander นะครับที่เป็นที่ผมแจ้งไปก็คือเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลคันนี้ไม่ 60,000 กว่านะครับ 569,000 บาท ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับมีอยู่2คัน รถสวยๆผมจะดึงไว้ก่อนนะก่อนที่มันจะไปลานจริงๆมันถึงคิวที่ต้อง ดิวไปถึงลานประมูลแล้วแต่ผมขอส่วนกลางไว้ก่อนเพราะว่า มีเพื่อนๆทักมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า บางท่านก็ยังไม่พร้อมนะก็ ใครพร้อมเชิญเลยครับรถกลุ่มนี้ ที่ผมเดินแนะนำมานั่นคือรถที่พร้อมขายหมดนะครับเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับคันไหนถูกใจถูกสเปคราคา แจ้งผมมาถามผมมาได้นะครับหรือว่าจะย้อนดูในคลิปที่ผมทำไว้แต่ละชุดก็มีไว้ให้นะโอเคสำหรับวันนี้คงเพียงพอสำหรับการแนะนำในส่วนของสต็อกที่เรามีวันนี้นะครับก็คือวันที่ 13 กันยาปี 67นะเพื่อนนะกับ ในส่วนรถหมดสัญญาเช่าของ บริษัทไทย VP นั้นเพื่อนครับแต่ผมสังกัดอยู่หน่วยงานก็คือเป็น ส่วนของบริษัทจริงใจครับคำว่าจริงใจนี่แหละครับเป็น สิ่งที่ผม เดินเข้าหาเพราะว่ามันเข้าคอนเซปต์กับที่ผมทำให้กับเพื่อนๆด้วยความจริงใจเสมอมาที่ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการรถตั้งแต่ปี 53 นะครับตั้งแต่ป้ายแดง 10 กว่าปีแล้วก็ เข้ามาสู่ในส่วนของกระบวนรถมือ2แล้วก็จนมาถึงเนี่ย ต้นน้ำก็คือรถหมดสัญญาเช่าประมาณเกือบ ปีจะปีเข้ากับ 4-5 เดือนนี้นะครับ ก็ยินดีแต่ก่อนผมก็ซื้อมันไปขายนี่แหละ ทำเต็นท์ด้วยแต่ก่อนนะโอเคนะเพื่อนนะก็อัปเดตครับวันนี้ก็ในส่วนของรถหมดสัญญาเช่านะครับรถที่พร้อมขายเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมทำไว้โอเควันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะในส่วนของรถที่ถูกใจเพื่อนก็เด้งเข้าหาเพื่อนๆได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ